ใหม่แล้วนะคะที่น่าสนใจเป็นหลอดนีออนนะคะแบบชนิดที่ว่าเสียบปลั๊กต่อได้เลยนะ ลักษณะนี้ โอเคก็สังเกตว่าเป็นปลั๊กต่อได้เลยแต่ว่าเขาไม่มีสวิตช์เปิดปิดนะคะอันนี้นะก็คือเสียบปุ๊บติดปั๊บนะ ราคาประมาณ60กว่าบาทบวกค่าส่งอีกประมาณ20ก็ประมาณสักตกอันหนึ่งประมาณ80นะ ก็แล้วแต่ว่าซื้อเยอะหรือซื้อ น้อยถูกไหมในที่นี้ซื้อมา2หลอดก็เฉลี่ยค่าส่งไป ก็ คราวนี้เป็นเลด18 วัตต์นะคะแล้วก็ขั้ว T8 คราวนี้ก็ ถ้าพูดถึงจริงๆก็คือว่า เขาไม่ได้บอกว่าลูเมนอะเท่าไหร่นะคือความสว่างอะอันนี้ก็ค่อนข้างจะเดากันเอง จะไม่เหมือนเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูกับโอโตโก้นะคะ LED Floodlight 50 วัตต์ตัวนั้นอันนั้นลูเมน 4,800 ใช่ไหมส่วนตัวความรู้สึกก็คือว่าโอเคก็พอใจพอสมควรสำหรับตัวทั้งคู่แหละใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งโอเคแล้วด้วยราคา ก็เบากระเป๋าใช่ไหมแต่ถามว่าทนไหมอันนี้ยังไม่ได้ลองระยะยาวไม่ทราบเหมือนกันว่าทนไหม ร้อนเร็วไหมก็ถ้าเกิดเกินชั่วโมงก็ร้อนนะ เขาก็ทั้งคู่ผ่านมาตรฐานอุตสาหกรรมนะเท่าที่คุยกับ ตัวคนขายดูใช่ไหมคะก็แต่ว่านี้ถ้าจะเสียดับไหมไม่ดับไหมอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเรามาลองเทสกันว่าโอเคแล้วความสว่างจะเท่าไหร่ นะเดี๋ยวลอง Nemoso ก่อนตัวหลอดนีออนนะคะ เดี๋ยวปิดไฟตรงนี้ก่อน โอเค ลองหลอดนี้ก่อนนะคะ อย่างที่เห็น สว่างไหมโอ้โหคือถ้าดูจากจอวิดีโอนี่คือแบบ สว่างมากนะคะ ลองหลอดม่วงนี่หลอดฟ้าหลอดน้ำเงิน ตึ้งเป็นไง ก็สว่างเนาะ ถ้าวางไว้ตรงนี้ สว่างพอสมควร สองหลอดเลย เป็นไง โอเคอ่ะคือเป็นสีที่แบบ สดใสเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองเอาคู่นี้ออก เดี๋ยวลอง หลอดโอโตโก้ดู เดี๋ยวนะ โอเค ตัวนี้นะคะอันนี้ต้องใช้รีโมทคอนโทรล แป๊บหนึ่งรอเขา เอารีโมทคอนโทรลก่อน อันนี้แสงหลากหลายมากมาย โอเค คือจากการ test ดูความเห็นส่วนตัวนะนี้ ขอหอสอตอ ก็คือ ถ้าพูดถึง Nemoso ที่เป็นหลอดนีออนน่ะเขาจะให้แสงได้ในวงกว้างมากกว่าตัว โอโตโก้นะคะหรือเป็น LED floodlight เนี่ย แต่ว่า ถ้าพูดถึงความอะไรสะดวกในการพกพาแล้วก็การปิดเปิดอะตัวโอโตโก้ดีกว่าแต่โอโตโก้แพงกว่าตัว LED floodlight นี่ซื้อมาประมาณ120บวกค่าส่งด้วยก็ประมาณสัก ปาเข้าไป100เกือบ150 160อ่ะ อันเดียวนะคะแต่ว่า เล็กพกพาได้สายค่อนข้างยาวกว่านะคะ ก็สามารถปรับตำแหน่งได้ดีกว่า ก็แล้วแต่ชอบอันนี้ แต่ว่าอยากชี้เป้าแนะนำนิดนึง ทั้งสองอันซื้อมาจาก Lazada ก็ลอง search ดูนะคะข้อมูลก็เขาใช้คำตัวถ้าพูดถึงตัวหลอดนีออนอันยาวเนี้ย18 วัตต์ใช่ไหมขั้ว T8 เนี่ยของ Nemoso เนี่ย รู้สึกว่า search หาคำว่าไฟงานวัด ก็จะโผล่ขึ้นมาค่ะ แต่ส่วนโอโตโก้นี่ใช้เป็นไฟ อะไรนะ ไฟเลดอะไฟเลด แต่ว่าดูนิดนึงของตัวโอโตโก้นะคะตัว LED floodlight เนี่ยเขามีแบบที่มีปลั๊กและไม่มีปลั๊กใช่ไหมหลายคนจะบ่นว่าโอเคแล้วบางตัวซื้อมาไม่มีปลั๊กตกใจเหมือนกันต้องไปต่อเองอะไรเงี้ยก็เลือกถ้าเกิดสะดวก หน่อยก็แบบมีปลั๊กดีกว่านะคะโอเค